มาอยู่ฝั่งนี้เนาะยามมื้อแลง
สวัสดีครับมื้อนี้พามาเลาะบรรยากาศตอนแลงๆตลาดนัดคลองถมหัวนาครับ มื้อนี้กับบักบัวอ่อนๆ20 บาทมกยังแม่
หมกหนู
เอ้า หมกหนู
พามาเลาะตลาดคลองถมหัวนาเนาะมื้อนี้เนาะ
หมกหนูหมกปลาซิวว่าซั่น อันนี้ก็ปลาซิวบ่ อันนี้ปลาซิวสดโอ้อันนี้ปลาซิวสดปลาซิวหมกสุก
ก็มี
ปลาคอปลาดุก
ปลาข้อปลาดุกว่าซั่น
มี
<laughs>
กล้วยกะหวีใหญ่ๆ
คักเด้หวีใหญ่ บ่เหลือเถิดเถิด
ใหญ่ๆ เข้าไปลาบ ไปได้ผู้กินนั่นปนกับอันอสม
อยากอยู่ อยากอยู่หั่นเฮ็ดยุ่งยากเฮ็ดเอง สัวหาเบิ่งตัวเพิ่นลาบแล้วนะ
โอ้ยหายาก
โอ้หมกปลาซิวเนาะปลาซิวงามๆเลยตัวนี้ อ๋อ อืม โอ้ผักปังก็ยอดงามๆมัดละ 10 บาท
โอ้เขาเมา เรียกว่ามันยังเขาเมา
ใช่
เขาเมา
นี่แหละเขาเอิ้นข้าวเหมาคลุก
เขาเมาคุก
ข้าวเหมาคลุกว่าซั่น
ไม่ คลุกนะบ่แม่นคุก
จักบาทจักบาทแม่20 บาท
ทราบ
20 บาทแค่นั้นได
ถ้าว่าแค่นั้นหั่นล่ะจังว่าสิกินบ่
กิน
กินแม่นบ่
เอาอันหนึ่ง <laughs> หาเงินก่อนติล่ะ
เดี๋ยวว่าเฮาย่างไปซะก่อน
เฮ้อ
เอาไปโลดมันบอกยันเบิดอีกแล้ว
เบิดนี่แหละ เออ
แม่นบ่
เบิดได้ เออ
เอาเด้อ
เออ โอ้บักกล้วยก็40 บาทหวีบักใหญ่
เท่า
เฒ่าโอ้เฒ่าโอ้คือเฒ่างามแท้เนาะ
โอ้ยเพิ่นอยากกินอยู่แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นมันว่า
ขี้คร้านเฮ็ดเฮ็ดยาก
อยากกินแบบเรียบร้อยเพิ่นว่า
เออ
บ่มีเนาะ
บ่มื้ออื่นมาตลาดสดนี่บ่แม่ โอ้โอ้ตลาดหยังยามมื้อเช้าบ่ ยามเช้าหรือยามแลง
มื้อวันศุกร์มัน
มีบ่มื้ออื่น โอ้โอ้ยคือว่าแล้วเนาะตลาดแลงยามเนาะ
โอ้มันมีคู่มือนี่ว่า
ครับๆๆมีคู่มือเออๆๆเฮาก็ลืม
เคยได้ยินอยู่
เออๆไปๆถ้ามีโอกาสจั่งสิมาแวะเอาแบบกินเลย
แต่เราบ่เคยมา
ตัวละ150 170ข้าวเหนียวไก่ย่างว่าซั่น
ใส่หยังก่อน
ออมปลาข่อ
ใส่ปลาดุก
เออ
โอ้
ปลาดุกปลาข่อใส่ซองจาก
เพิ่นบ่กินปลาดุก
คันสิเฮ็ดเองก็โอ๊ยขี้คร้านเนาะ ทักทายเพิ่นก่อนแล้วเนาะ ทักทายแม่ค้า ปอเปี๊ยะว่าซั่น
พี่น้องบุญแข่งเรือบ่หันคือบ่ไป
โอ้ ไป
ไปอยู่บ่บ่เห็นกันเนาะ
เออ เห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นอยู่บ่
เออเห็นออกมาตอนฝนตกก็เลยบ่ได้แวะ ฟ้าว สุดท้ายฝนก็บ่ตก แข่งเรือหน้าสนาม
มันตกเว้นตัวล่ะ
โอ้
ตกอยู่หมองอัน
ย
ใส่เรือหน้าสนาม
เนาะแม่นตกอยู่หมองนรขอแล้วก็ไปเว้นพูนมานี่
เออ
มันรู้จักนะว่าแข่งเรือมันเลยบ่ตก
ปอเปี๊ยะสดปอเปี๊ยะทอด สลัดพี่น้อง
ค่ะมาเด้อมาเด้อ
ทุกนัดหัวหน้าทุกนัดเพิ่นมาทุกนัดครับ ทุกนัดวันเย็นตอนเย็นๆตลาดนัดคลองถมหัวนาครับ
ดีเด้
บักหุ่งหน่อไม้สด
เฮ็ดพวกว่าหันละ2-3จาน
ไส เอ้า
มีแล้วนี่
ขายดีเนาะ
ขายเรียบร้อยแล้ว
ว้ายบ่ว่าแล้วมันใกล้สิเบิดยามแล้วผู้ใดเห็นเขาก็ เอาแล้วแหละอันนี้ยังแต่ มันแก้วว่าซั่น ไส้กรอกเนื้อไส้กรอกหมู คอละ5 บาทบักใหญ่เลยครับ ข้าวมันไก่ กล่องละ35พิเศษ50 บาท โอ้อันนี้โอ้อิหยัง โอ้กระเพาะปลา กระเพาะปลาอาหารสำเร็จหลายแนวครับ โอ้อันนี้หอมเนยดีเนาะ
ยินดี เออนี่แหละ
อิหยัง ป๊อปคอร์นโอ้หอมเนยหอมเนยเป็นตาแซ่บโอ้โทษครับ
อิ่มฮัก
20 บาท
อิ่มฮักมาจากเขมราฐ
อิ่มฮัก
อิ่มฮักฮัก
โอ้ ป๊อปคอร์นอิ่มฮักว่าซั่น
ไข่มกไม้ข้าวจีก็มีข้าวจี
หมกไก่หมกหน่อไม้10 บาท
ข้าวจี
ข้าวจี่เกาหลีโอ้ย
ข้าวจีเอ้าเอา
อิหยังอิหยังลูกทิมหยัง
ทิ้งอะไรนี่ทิ้งอะไรไม่ใส่ถังขยะเลย
มันกินบ่ได้มั้ง
ถังขยะอยู่ไหน
<laughs>
เออ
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 อันนี้ข้าวจี่เกาหลี แม่นอยู่บ่ หมึกย่างว่าซั่น โอ้ คนก็คึกคักอยู่นะบรรยากาศคึกคักอยู่ หม่าล่า5 บาท หม่าล่า อันนี้ผัดไทย ผัดไทย20 บาท
หอยแครง
หอยแครง
แครง
หอยแมงภู่ ถุงละ50 บาท หอยแครง ลวกพอดี100ว่าซั่นเถาะ
ไม่สด
โอ้กำลังลวกร้อนๆเลย ลวกใหม่ๆสดๆหวานๆ หอยแครงหอยแมลงภู่ บรรยากาศมื้อนี้อากาศดีเนาะ อากาศเย็นสบายเลย
เจ้าของมันมาก
อากาศเย็นๆพอดีเลยมาหาเลาะ ตลาดนัดคลองถมตอนแลงๆพี่น้อง ขนมจีบคุณยายว่าซั่น โอ้ตาแซ่บนะ อันอิหยังอันนี้ก็ป๊อปคอร์นคือกันเนาะ ป๊อปคอร์นว่าซั่นแบบหวาน โอ้ เกี๊ยวหมูแดงว่าซั่น ทางคุณกระเพาะปลา40 บาทเกี๊ยวหมูแดง40 บาท อันนี้โอ้ ขนมฟักบัว อิหยังนมบ่ตัวนี้ อาหารสำเร็จ ว้าเป็นตาแนวเป็นตาอยากเป็นตากินเป็นตาแซ่บเนาะยำพุ่นน่ะ โอ้แซ่บๆพี่น้อง
ลืมหนี้ลืมสินเนาะยำแหนม
เออมาพ้อกันอยู่นี่อีกแล้ว เออนานๆพ้อกันเทื่อนึง เขาเอิ้นอิหยังก็ยำแหนม
ยำแหนม สโลแกนก็แซ่บไม่ลืมหนี้ลืมสินว่าซั่น
เออ ยำแหนมคลุกว่าซั่น เพิ่นก็ขายถุงละ40 บาทเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
40 บาทราคาเดิม
กับแก้มเนาะ
เออ
กับแก้มยามดี
โอ้ยเพิ่นเฮ็ดแซ่บเด้อ รสชาติสั่งได้สิเอาเปรี้ยวเข้มหวานนัวแซ่บจังไดสั่งได้ครับ คันบ่สั่งเพิ่นก็เฮ็ดแบบพอดีพอดีเลย รสชาติกลางๆถูกปากทุกคนเลยครับ เพิ่นเนี่ยเคียงเพิ่นก็มีหอมอิหยังขิง หอมซอย
หลายอย่าง
แล้วก็อิหยังก็ ถั่วลิสงนี่ๆๆเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นให้ถุงแล้ว
ถั่วลิสงพริกขั่ว
นี่ๆครับ 40 บาทว่าซั่น
40 บาทค่ะแซ่บ
เออ มื้อนี้มาพ้ออยู่หัวนามื้อนั้นพ้ออยู่หนองนกทา
ไปไกลเนาะ
แล้วก็อยู่ไสเคยพ้ออยู่อันนาตาลนาตาลก็บ่ค่อยไปแล้ววะ
ไปน้าตาลก็ไปตาลได้
ไปเป็นข้างข้าว
แม่นบ่ อ๋อไปแต่ยามแลงบ่
<laughs> แต่หลักๆกันเห็นเพิ่นอยู่ยังก็หนองนกทาประจำอยู่ พี่น้องก็ไปพ้อเพิ่นอยู่อุดหนุนได้ครับที่40
ไปยามเช้าคือเห็น
บาทถุงบักใหญ่เลย แหนมคลุกว่าซั่น รสชาติสั่งได้สั่งตามเฮาชอบได้ครับ
เทศ
โอ้ยเนาะ หมูย่างย่างหมู ปิ้งไก่ไก่ปิ้ง จังที่ก็ข้าวจี้โอ้ยอากาศเย็นๆจี้ข้าวร้อนๆข้าวจี้ร้อนๆโอ้ข้าวทานี่เนาะ
กินหลอด10 บาท
สิ้นหลอดอิหยัง40 บาท10 บาทอีหลีบ่นี่โอ้ย
10 บาทตัวน่ะเขียนไว้
โอ้ยไม้บักใหญ่10 บาท
ของหวานได้นี่ถั่วดำ
ของหวาน <laughs>
ถั่วดำ
โอ้บรรยากาศคึกคักคือกันนะครับพี่น้องโอ้ร้านขายรองเท้าก็หลายครับ หลายรุ่นหลายขนาด ทรงงามๆสมัยใหม่ ไข่ว่าซั่น
ได้แนวมาขายหลายเว้ยมันมีกล้วยพร้อม
อือหือ สับปะรดบักเอื้อ
โอ้มันหน่วยใหญ่
โอ้เนาะ
โคตรนี่เนาะ
พันธุ์คางคกบ่เนี่ย
เออ
มะพร้าวเผา
ลูกค้าหลายเว้ยมัน
ไม่บ่ได้ล่าง
โอ้มันแก้วโอ้มันคือเรียนแลนไป แลนปานบักบานเนาะ <laughs> ทองดีว่าซั่น
โอ้ยนั่นแหละมันต่อราคา
บักเกี้ยงทองดีโอ้ยบ่แม่นบักส้มโอเว้าผิด
ข่อยแหม
ลูกละ10 บาท หลุดมือแลนว่าแม่นบักบานน่ะเนี่ย โอ้บักบานกับบักบอน
ครับผม
<laughs>
คนรูปรอครับ
พ่อค้ารูปหล่อจ้ะมื้อนี้อยู่หัวหน้า <laughs> เออรอบ่แล้วโอ้ยอย่าเว้าบาปเรา
ผ่านหาบ่ได้นะ
คืออยู่
ผ่านหาบ่ได้
<laughs> รอแล้วรอแล้วอยู่อย่าเว้าบาปเราเราก็รออยู่ได
ต้ม้แซ่บต้มแซ่บ
เออ
ต้มแซ่บขีดละ30
บักเกี้ยงบักเกี้ยงใหญ่ ลูกละ10 บาทบักส้มโอพันธุ์ทองดีครับ
แซ่บต้ม
ต้มแซ่บว่าซั่น
แซ่บ
ต้มแซ่บเนาะ
แซ่บเนื้อผู้ได้กินเนื้อ
โอ้โอ้ โอ้
กินเนื้อ
ไข่ปิ้ง
ปิ้งแนวนี้ก็มีเนาะ
เออไข่ลวกไข่ข้าวปิ้งเนาะ
ไข่ลวก
เพิ่นมีน้ำจิ้มให้อย่างดีได้มีแนวเครื่องเคียงกินแกล้มพร้อม เป็นตาแซ่บคือว่าแล้วเนาะ เออ กับแกล้มแม่นเนาะ เบียร์ป๋องหนึ่งกับอันใหม่หนึ่งพอดีเลย
เป็นโตแล้วก็มีตัวน่ะ
<laughs> กับ เออนั่นแหละไข่ลูก
ไข่ลูก
ไข่ลูกไข่จังหังเขาว่า แม่นบ่บ้านเจ้าเอิ้นไข่จังหังอยู่บ่
ซีแมน
ไข่ลูกไข่ข้าวย่างมีน้ำจิ้มมี
ไข่ปิ้ง
เครื่องเคียงเออ กับเบียร์ป๋องหนึ่งพอดีครับกับกันเลยครับ
<laughs>
<laughs> สุดยอดเลยครับบรรยากาศ
มีก๋วยจั๊บนำเด้
การค้าการขายตลาดนัด
มีก๋วยจั๊บนำ
คลองถมตอนแลงๆห้วย
ก๋วยจั๊บ
พุ่นมีรายการอยู่เลยครับนี่
มีรายการอยู่
ก็เหลาเลือดหมู เล้งแซ่บ ก๋วยจั๊บน้ำข้นห้วย
เหล็ก
บ่แม่นว่าเป็นมีหลายแนวเด้อครับเด้อ
มีหลายอย่างเนาะ
เออ พุ่น
เห็นทางฟ้าตัวนั้นน่ะ
มีแต่เห็ ดฟางบ่มีเห็ดนางฟ้า
แม่นบ่
เออเห็ดฟางแต่นางฟ้าขาย <laughs> เว้าบาปโทษนะครับ อันนี้บักหอยเท่า
ก็มาถือกันพอดีได้เท่ากับมาหอย
เออ ซื้อเท่าแล้วเอาบักหอยไปต้มใส่พอดี
พอดีเหลือแต่มะเขือคืนมามานำ
โอ้ยทางหน้ามี
แม่น
<laughs> บ้าบินว่าซั่น
อยู่เขมราฐบ่นี่
แข่งงานแข่งเดือนบ่ครับ
เออแม่น
บ่แล้วไปขายยามวันเสาร์อันหยังคืออยากเห็น
บ่ได้ไป
ยามแรกบ่
บ่แม่นบ่แม่นเฮาเห็นเพิ่นงานแข่งเรือแม่นอยู่เฮาเห็นอยู่มื้อนั้นนี่
ไปแข่งงานแข่งเรือครับ
แต่คล้ายๆกันนี่เนาะแสดงว่า
บ้าบินแต่ว่าเพิ่นอยู่นี่ประจำครับยามมื้อแลง
ครับวันพฤหัสทุกพฤหัสอยู่นี่
ทุกพฤหัสตอนเย็นว่าซั่นมานี่ประจำเลยบ้าบิน ห้วยมีฉายาเสียนก
เสียนก
บ้าบิน โคตะละมะพร้าวว่าซั่นโอ้ยแม่นเด้อพุ่นน่ะมะพร้าวอ่อน งามๆพุ่นกำลังอันนั้นย่างกำลังอบอยู่ครับ เขาเอิ้นย่างหรืออบคือแนวนี้
ตัวนี้ก็เป็นแต่ว่ามันเป็นเตา เนี่ยข้างในมันก็เป็นแบบ
โอ้
เป็นอันนี้มันเอาความร้อนจากแผ่นเหล็กนะ
อ๋อ นี่ละ ขนมบ้าบินว่าซั่น หวานๆหอมๆมันๆแซ่บๆครับ
เคยกินยัง
โคตะละมะพร้าวว่าซั่น
เคยกินแล้วบ่ เคยกินยัง
เคยกินอยู่ถนนคนเดิน
บ่
แม่นหยังน้อแล่นใส่เลย
เห็นบ่ได้เลย เห็นบ่ได้เลย
<laughs> ของมักของมัก
ใด
โอ้
เอาหนึ่งค่ะ
เออ อิหยัง
ทานบ่ได้เด้
เพิ่นเอาให้เพิ่นเอาให้
ใส่ ผ่านบ่ได้แล่นใส่เลย <laughs> ของมักของมัก อู้
นี่
กบนาปลาลด
ปลาโคง
ปลาลดปลา
ปลาย่อนปลาย่อน
ย่อน
ปลาย่อนปลาซิวอ่าว ปลาซิวอ่าวหรือปลาซิวเขา
ปลาซิวอ้าว โอ้หนังกับมัดละ10 บาทแค่นั้นเด้อพี่น้องหนังเข้ม โอ้ยปลา ลดปลาย่อน
ตลาดนัด
ปลาเอือบก็มีครับ
เดี๋ยวน่าจะเริ่มไปเจอแล้ว
<laughs> โอ้บรรยากาศคึกคักอยู่ครับทางนี้ลุ่มเลยยัง โอ้ ขนมนะขนมจีนน้ำยาข้าวปุ้นน้ำยา น้ำยาปลาน้ำยากะทิน้ำยาไก่น้ำโอ้ ครบเลยครับ เริ่มต้นที่20 บาท ชุดหนึ่ง อยากได้หลายก็สั่งเอาหลายได้ครับ ขนมจีนน้ำยาเจ้าเก่า ไปทุกตลาดนัดครับ เขมราฐหน้าตาลโพไซไปเบิด
เขาละ
ตอนนี้ย่ามแรงอยู่ที่
เขาล้ามเขาไม่
ตลาดคลองถมหัวนาครับ
เขา
สวัสดีครับผมมาพ่อแม่ค้าบ้านเดียวกัน ข้าวหลามข้าวใหม่ว่าซั่น แม่นเลย งามๆเลยครับ
ข้าวก็ขาย30ก็ขายเด้อจานละ40
เอาเป็นอีหยังแลนไกลแมวหรือหมาวะ
40
โอ้ยหมาโอ้ย ก็ได้หน่อยหนึ่งว่าแต่แมว <laughs> โอ้ยเฮ็ดนี่นางเเขาเรียกเฮ็ดนางฟ้า
แม่นบ่
ว่าเฮ็ดนางฟ้าเฮ็ดนางลมหมดล่ะ เฮ็ดนางฟ้าว่าซั่น20 บาทก็ขาย40ก็ขาย ขายตามลูกค้าสั่งครับ
จะขายดีลูกราคาต้องการเท่าใดก็ต้องขาย
หอยนั่นคือเฮาบ่อยากเอาไปใส่หลายอยากใส่ต้มยำน้อยๆนั่นน่ะ โอ้ ราคาขายตามลูกค้าสั่งว่าซั่น ครึ่งกิโลบ่40 บาทแม่
บ่ค่ะโลละ100
โลละ100เออ
1 กิโลก็50
ซื้อซอยเลยค่ะ
เห็ดนางฟ้าเห็ดนางลม ได้
แม่นบ่
หยังอันนี้ลาบไก่ได้นี่
โอลาบไก่เอาใส่สลับหมู
ลาบไก่ส้มปลาน้อย
นี่จังซอยไก่ซอยไก่บ้า
ซอยไก่บ้านว่าซั่น
ตัวได้หมูฮะ
หมูนั่นพ่อน่ะ
นี่เด้นี่
แม่ทำบอกเอามาอันนึง
พ่อเขาจ้องไว้
โอ้ยเราเตรียมไว้ให้อยู่แล้วอ่ะ
มีครับแจวก็มี
ใช้เจียว
ลาบหมูแซ่บๆบ่ว่าแต่ลาบหมูผลหลายแนวอยู่นะ
เจ้าเดี๋ยวนี้ล่ะ
ปิ้งย่างก็มี
ตักซิบนั่นละ
พริกแห้งหอมแห้งกระเทียมแห้ง จิโปมว่าซั่น จิโปมจิหล่อเอาคือนั่งอยู่ผู้เดียว100 ต่อ 130เนาะมื้อนี้ บรรยากาศคึกคักครับพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศเย็นสบายเลยมาเลาะตลาดคลองถมหัวนา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ